คุณปิ่นครับ พอดีช่วงนี้มีลูกค้าถามว่า มีโปรโมชั่นอะไรช่วงปีใหม่ไหมครับ
ตอนนี้มีเลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเนี่ยทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่น็อปพาไปดูค่ะ
โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ เริ่มต้นด้วย Mercedes-Benz GLC 220D จากราคา 2,680,000 บาทครับ ลดไปเลย 100,000 บาท เหลือเพียง 2,580,000 บาทครับผม มาต่อด้วย Honda HRV 1.8 E Limited ราคา 559,000 บาท ลดไปเลย 60,000 บาท เหลือเพียง 499,000 บาทครับ
Wow.
แล้วมาต่อด้วยคันนี้เลยครับ กับ Mini Cooper Countryman ลดไปเลย 40,000 บาท เหลือเพียง 659,000 บาท จากราคา 699,000 บาทครับ มาต่อกันที่ BMW 320D Sport นะครับ คันนี้ลดไป 40,000 บาท เหลือ 759,000 บาทนะครับ จากราคา 799,000 ครับ และต่อด้วยคันนี้เลยครับ กับ Mercedes-Benz E250 AMG Coupe นะครับ คันนี้ลดไปเลย 60,000 บาท เหลือเพียง 799,000 บาทนะครับ จากราคา 850,000 บาทครับ และปิดท้ายด้วยคันนี้เลยครับ กับรถ Plug-in Hybrid คันเดียวของเรากับ BMW 330e M Sport นะครับ จากราคานะครับ
Wow.
1,180,000 บาท ลดไปเลย 100,000 บาท เหลือ 1,080,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับราคาสุดพิเศษ เฉพาะช่วงเดือนธันวานี้เท่านั้นนะครับ และพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งจองรถที่รถบ้านคุณปิ่นภายในเดือนธันวานี้นะครับ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษ โดยเราจะแถมค่าโอนและค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับผม